ก็เราไม่ก่อมลพิษนะคะเพราะว่าเป็นเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถ้าจะบอกว่า สร้างมลพิษยังไงคือเราก็เป็นเจ้าแรก ขอขอมดนิดนึงก็คือเป็นภาคภูมิใจความภาคภูมิใจของกลุ่มไทยสมายบัสนะคะก็คือเราเป็นเจ้าแรกที่ขายคาร์บอนเครดิต ของโลกได้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมต้องบอกว่าเจ้าแรกของโลกที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าเครดิตคาร์บอนเครดิตคาร์บอนเนี่ยเขายังไม่เคยมีใครได้ขายออกไปได้แล้วสำเร็จข้ามประเทศนะคะเพราะว่าขายในประเทศเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ขายขายคาร์บอนข้ามประเทศเนี่ยมันจะมีระเบียบการกฎหมายหลายๆอย่างซึ่งเราทางไทยสมายทางไทยสมายบัสนะคะเป็นเจ้าแรกของโลกที่ขายข้ามประเทศได้ เราขาย ห้าแสน ตันค่ะ การขายก็คือเปลี่ยนจากรถ EV ทั้งหมดทั้งในระบบ system ของเราและกลุ่มในเครือของเราให้เป็นรถ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเรือไฟฟ้าด้วยระบบขนส่งคมนาคมค่ะเขาก็จะต้องมีหมวดของเขาว่าเออหมวดหมวดจะอย่างอย่างยกตัวอย่างก็คือว่า เป็นการปลูกต้นไม้ต้องปลูกกี่ต้นถึงจะได้อ่าเครดิตคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่เหมือนกันค่ะรถเขาก็จะวัดรถหนึ่งคันสร้างมลพิษเท่าไหร่ก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่แล้วแล้วเราเนี่ยออกมาเป็นก๊าซเอเป็นอ่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยทำก๊าซธรรมชาติเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยฮะก็เลยเป็นเจ้าแรกค่ะ
ครับ แอบบอกตัวเลขได้ไหมครับว่าได้เงินคืนมาจากการขายคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่
เออ เราได้ตันละประมาณเดี๋ยวนะพันห้าประมาณสักหกร้อยหกร้อยล้านค่ะ
หกร้อยล้านบาท
หกร้อยล้านค่ะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะแต่เราเอามาแบ่งแบ่งสอง อย่างอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะว่ามันจะมีเรื่องของอ่าตัว Ecosystem ก็คือว่าเรื่องระบบตั้งแต่ต้นน้ำนะคะการสร้างรถ รถเมล์ไทยที่ทางไทยสมายบัสเนี่ยใช้นะคะเป็นรถของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝีมือคนไทยตั้งแต่ ตั้งแต่สร้างโครงสร้างจนเป็นระบบทั้งหมดเนี่ยฝีมือคนไทยหมดแล้วก็แบตเตอรี่ก็เป็นของคนไทยเราก็เลยได้ข้อนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นระบบ Ecosystem ขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไปแบ่งกับทาง partner ที่จับมือที่เขาเป็น เจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์ฮะครึ่งหนึ่งแล้วเราได้ครึ่งหนึ่งเราก็เอาส่วนหนึ่งเอามาพัฒนาและก็ขยายกิจการของเราเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะโดยที่เราไม่ได้ไปพึ่งหรือรองบประมาณจากใครก็คือให้เป็นรถเมล์รถเมล์ไทยที่เป็นรถป้ายแดงนะคะออกมาให้ประชาชนได้ใช้ค่ะ